When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow, breezes blow.
เขาสวัสดีครับ นักเรียนก็มาพบกันเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับวันนี้อ่า คราวที่แล้วก็พบกันในใน ในตู้ฮะ ในตู้วันนี้พบตัวจริงนะครับ ก็ยังหล่อเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิมยังไม่ลดความหล่อไปนะ ทีนี้ที่อาจารย์ ในช่วงที่ครูไม่มานั้น นะก็มีอาจารย์ชื่ออะไรนะลูกมาช่วยสอนแทนไปแล้ว ศักดิ์ชัยใช่ไหมอ่าศักดิ์ชัยก็ โอเคไหมก็พอรู้เรื่องนะ เรามาทบทวนอีกนิดนึงก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้นะครับ ครูเขียนบอกว่าให้ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง นักเรียนเข้าใจว่าไงครับ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง หมายความว่า หนึ่งจุดห้า ได้ไหม ไม่ได้เพราะ หนึ่งจุดห้า ไม่ใช่จำนวนเต็ม จริงป่ะ หนึ่งจุดห้า ไม่ได้ต้องสองไปนะสอง สามไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง x และ y เป็นจำนวนจริง พอพูดถึงจำนวนจริงนักเรียนก็นึกถึงอะไรบ้างจำนวนจริง ยกตัวอย่างให้ครูฟังที่ลูกจำนวนจริง ก็มีสองพวกใหญ่ๆตรรกยะกับตรรกยะกับพวกที่ติดรูท กับพวกที่ไม่ติดรูทใช่ลูก เขาบอกว่า y เนี่ย จะเป็นราก ที่ n นะครับเป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y เป็นรากที่ n ของ x ก็ต่อเมื่อ y ยกกำลัง n เท่ากับ x ถูกไหมลูก โอเคไหมนี่เป็นตามในหนังสือเลยนะครับดูหนังสือหน้าหน้าเจ็ด ถ้าใครยังไม่จดก็ได้นะครับก็คือ แต่แต่แต่ถ้าจดไปก็เป็นผ่านมือเราไปนะครับผ่านมือ ไม่รู้อาจารย์พูดไปยังพูดนี้ยังลูก ให้ n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น n เป็นหนึ่งได้ไหมลูกไม่ได้ เพราะ n เป็นสองก็แสดงว่าถ้า n เป็นสองปั๊บ ก็เป็น y กำลังสองเท่าเท่าไหร่ลูก x เพราะฉะนั้น y เป็นรากที่สองของ x y เป็นรากที่สองของ x คำว่ารากที่สองเนี่ยเราจะเขียนแบบนี้ว่า y เป็นรากที่สองของ x นะครับ โอเคไหม y เท่ากับรากที่สองของ x ก็ต่อเมื่อจับยกสองแล้วเท่ากับ x ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้น ประโยคนี้หมายความว่า y เป็น root x ก็ได้ หรือ y เป็นลบ root x ก็ได้ โอเคไหมครับเพราะว่าทำไมเพราะจับยกสองตรงนี้ปุ๊บได้ x จับยกสองปั๊บได้ x จริงปะครับ สี่ยกกำลังสองเท่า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 ไหร่ลูก สิบหก เพราะสี่เป็นรากที่สองของสิบหก หรือเขียนสี่หมายว่าเป็น รูทสิบหก ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นสี่เท่ากับรูทสิบหกก็คือรูทสิบหกเนี่ยถอดออกมาแล้วได้สี่นั่นเอง หรือ สี่ยกสองสิบหกหรือ ลบสี่ยกสองก็เป็นเท่าไหร่เหมือนกัน สิบหกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นรากที่สองของ สิบหกก็จะมีสองรากคือสี่กับลบสี่ นะครับ เพราะรากที่สองของสิบหกจะมีสองรากคืออะไรลูกสี่กับลบสี่ รากที่สองของยี่สิบห้ามีคืออะไรครับ ห้ากับลบห้า รากที่สองของแปดสิบเอ็ดคืออะไรครับ กับลบเก้า ถ้าพูดรากที่สองหมายความว่ามีสองค่า แต่ว่าถ้าพูดถึง พูดถึงเครื่องหมายเฉยๆอันนี้จะมีค่าเดียวคือรูทสิบหกโอเคไหมครับจะมีค่าเป็นสี่เฉยๆลบรูทสิบหกจึงมีค่าเป็นลบสี่ เพราะฉะนั้น เวลาเราพูดถึงตรงนี้ถ้าคือหมายรูทเฉยๆเนี่ยนะครับคำตอบที่ได้ของมันคือค่าสมบูรณ์ของ x อ่าถ้าตัวนี้เป็นเลขคู่ นะครับเพราะรูทที่ n ของ x กำลัง n เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x เสมอ ถ้า n เป็นเลขคู่ จำนวนเต็มคู่นะ บวกเลยก็ได้คู่นะ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็ต้องระวังนิดเดียวว่าถ้าตัวนี้เป็นเลขคู่เมื่อไหร่ เวลาถอดออกมาต้องระวังว่าเป็นเครื่องหมาย ค่าสมบูรณ์ เช่นรูทที่สองของลบสองยกกำลังสอง จะไม่เท่ากับลบสอง แต่จะเท่ากับอะไรลูก ค่าสมบูรณ์ของลบสองไว้ก่อน เพราะเรื่องค่าสมบูรณ์นี่สำคัญนะครับเครื่องหมายรากอย่าแบบนี้สำคัญ สำคัญอย่างไรฉันก็บอกว่า สอง เอ็กซ์ บวกกับรูท หนึ่งลบ สอง เอ็กซ์ บวก x กำลังสอง บวกจงหาค่า เมื่อ x เท่ากับห้า เราจะมีวิธีการทำสองวิธีคือวิธีแทนค่าไปตรงๆเลย กับอีกวิธีหนึ่งคือ ถอดรากนะครับก็คือ วิธีหนึ่ง แทนค่า x เท่ากับสองไปเลยได้เท่าไหร่ครับ สอง เอ็กซ์ บวกรูทหนึ่งลบ สอง เอ็กซ์ บวก x กำลังสองเท่ากับ เมื่อ x เราคือห้าก็แทนค่าไปกับสองคูณห้า บวกกับรูทหนึ่งลบ สิบสิลูก สิบเลยนะ บวกกับห้ากำลังสอง เท่าเท่าไหร่ครับ สิบบวกรูท ยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก ใช่ไหมลูก ยี่สิบหกลบสิบเหลือเท่าไหร่ สิบหก คำตอบก็คือ สิบสี่ อันนี้ไม่ไม่ยากอะไรเพราะว่าทำไมลูกเราทำแทนค่าตรงๆออกมาเป็นรูทสิบหกรูทสิบหกออกมาค่าเดียวคือสี่ใช่ไหมลูกไม่ใช่บวกลบสี่นะ เพราะคำตอบก็ได้แล้วว่าตอบว่าสิบสี่ วิธีที่สอง หนูอันนี้ห้องอะไรลูกเนี่ยห้อง ห้องหนึ่งคือวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ห้องมีห้องอะไรอีกห้องไหม อยู่อยู่ปลายทางใช่ไหม ถ้าทำอีกวิธีหนึ่งคือถอดรูทนี่มา สอง เอ็กซ์ บวกด้วยรูทอะไรลูก หนึ่งลบ x ยกกำลังสอง นะ คุณทำวิธีที่ผิดให้ดูนะครับวิธีที่ผิดคือ สอง เอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งลบ x เลย สอง เอ็กซ์ แทนค่าไป x เท่ากับเท่าไหร่ลูก x เท่ากับห้าก็กลายเป็น สิบ บวกกับลบสี่เท่ากับหก ทำไมได้ลบสี่ลูก หนึ่งลบห้าใช่ไหมลูก ได้ลบสี่ สิบบวกลบสี่ได้หก ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิด ผิด ทำไมผิดเพราะว่า เพราะว่าไงลูก เพราะจริงๆแล้วต้องถอดเป็นค่าสมบูรณ์ โอเคไหมครับถอดเป็นค่าสมบูรณ์ ทำต่อไปวิธีที่ถูกนะครับ สอง เอ็กซ์ บวกด้วยค่าสมบูรณ์ก็หนึ่งลบ x นักเรียนลอกไปสองวิธีเพราะนี่คือวิธีที่ผิดนะครับ โอเคไหม วิธีที่ผิด คือหลุดออกมาเลย วิธีที่ถูกก็คือต้องมีค่าสมบูรณ์ของ x โอเคไหมครับก็ได้ สอง เอ็กซ์ บวกด้วยหนึ่งลบอะไรลูก เอาห้าแทนเลยเนี้ย หนึ่งลบห้าถูกไหมลูก อันนี้ก็ได้สิบบวกอะไรลูก ค่าสมบูรณ์ของลบสี่ก็คือสี่ คำตอบก็คือสิบสี่ ถูกใช่ไหมลูกถูก ถูกใช่ไหมอืม เพราะฉะนั้นถ้าใครถอดออกมาแล้วไม่มีค่าสมบูรณ์ไหมลูกเหมือนกับจะไม่มีค่าสมบูรณ์ก็ไม่ได้นะครับ เพราะค่าของนี้เป็นอะไรลูก อันดับเป็นเลขคู่เวลาถอดมันต้องเป็นค่าสมบูรณ์ ถ้าอันดับเป็นเลขคี่ต้องไหมลูก รูทที่สามของลบสองยกกำลังสามอย่างเงี้ย อันอย่าพกอย่าพกมาก็ได้ตรงซ้ายนึกก่อนไปโน่นก่อนอ่าตรงนี้รีบอันนี้ง่ายอันนี้ง่าย บังเหรอ แล้วคุณนั่งตรงไหนอะนั่งไม่ได้เลยเหรอ ตรงนี้ตรงนี้ไม่ไม่บังใครแน่นะ โอเค เวลาไปร้องเพลงตาม ตามอะไรนะ คาเฟ่เทเรีย คาเฟ่คาเฟ่ อ่าต้องมีมีโต๊ะเงี้ยร้องฮะอ่า โยกไปโยกมา นักเรียนรู้จักมนุษย์อวกาศไหมลูก รู้จักมนุษย์อวกาศเนี่ย ชอบ คีย์ในคอมพิวเตอร์เนี่ยชอบคีย์ไหนมากที่สุด นักมนุษย์อวกาศชอบคีย์บอร์ดเนี่ย แป้นไหนมากที่สุด ชอบอะไรลูก ชอบกอไก่ทำไมอ่ะ ต้องมีเหตุผล เขาบอกว่าไง ครูถามว่าไงมากกว่านะครูถามว่าไงนะ ครูถามว่านักบินอวกาศหรือมนุษย์อวกาศเนี่ยนะ ชอบ แป้นอะไรมากที่สุดในคอมพิวเตอร์ แป้นอะไรเช่นแป้น A แป้น B แป้น C ใช่ไหม แป้น Enter แป้นอะไรพวกนี้ถามว่านักบินอวกาศชอบอะไร นี่ตอบแล้วใช่ไหมลูกตอบอะไรนะ Space Bar อืมตอบ Space Bar คือเขาอยู่ในโน้ตเขาไม่มีบาร์เที่ยวเขาก็ชอบ Space Bar ใช่ไหมลูก เห็นไหม ชอบ space bar เพราะอย่างน้อยก็ไปเที่ยวบาร์ฮะ ใน space ในอวกาศนะ แว่นอื่นก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเคไหม อันนี้ลอกเสร็จยังลูก ลอกเสร็จยังลอกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วตัวนี้ นักเรียนออกมาได้อะไรครับเนี่ย ฮะ ลบสอง ตัวนี้ไม่ได้ออกมาเป็นค่าสมบูรณ์ของ ลบสองออกมาลบสองเลยนะครับ ตัวนี้ออกมาเป็น อะไรครับ สามเลย โอเคป่ะออกเป็นสามเลย เห็นว่าถ้าเป็นเลขคี่ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ต้องบังคับแต่ถ้าเป็นรูทที่สี่ของลบสองยกกำลังสี่อย่างนี้ต้องตอบว่าเป็น ลบสองไม่ได้นะครับจะต้องตอบมาเป็น นะ อันนี้ให้ระวังไว้เลยนะครับระวังไว้เลย โอเคไหมครับ เพราะรากที่ n ของ x ก็จะสรุปได้ว่าเป็น y เป็นรากที่ n ของ x ก็เมื่อไหร่นะ y เป็นรากของ n ที่ n ของ x เมื่อ y ยกกำลัง n เท่ากับ x เราก็ได้ รากต่างๆมานะครับ